สวัสดีครับพบพอกับ
เดี๋ยวโทษอื่น
Peter Channel ครับป้าแซ่บ บ่าวอ้วนชาแนล peter ครับ มาพี่น้องมา ใส่อ่อนอย่างครับแซ่บๆใส่ตันใส่ตัน
ใส่ตันใส่ตัน อืม
อือหือ อื้อหือ โอ้เหนียวหนุ่มหนักเลย
ไม่น่าเสียบหรอก
บ้านหมากฝรั่งเลยว่ะ
อืม
แต่แซ่บหอม
มันจะขอมันมื้อนี้ยังเป็นหลบเราแต่เราบ่สอดมา
อื้อหือ ขอจอนนะพี่
หืม
ขอจอนสดน้ำนะ
สรุปปกติแล้วที่ชอบตรงแต่ดอกไม้จะของไม่มันลุก
กินกับผักใส่ ดอกไม้ กินกับผักใส่นะ
อืม
เข้ากันจริง
เอากันมาเอา
ๆมอนมอน
อืมตอนนั้นมายังอยากเนาะ อืม ได้กินข้าวได้
เขากำลังกินดอก
ฮัลโหล
น้ำจิ้มสูตรเด็ดครับ
ฮัลโหลพี่
อือหือ
ไม่ใช่ ว่าจะถามมาไม่เห็นพี่ส่งเบอร์ร้านโต๊ะมาเลย เดี๋ยว เดี๋ยวมีมีไหมดีๆหน่อยจะมาทำทองสัก สองตัว มาเอามาทำทองร้อยสักสองตัวสามตัวก็ได้
อืมชอบดีพี่น้อง
เนี่ยแค่ โอ้
โอ้รสชาติเผ็ด อืม
เหรอ
ไก่ตันเนาะ
อืมใส่ตั้มหน่อย
อืม
ทั้งพวงเลยพี่น้อง
มอนเอาอะไร
ครับ
เอาข้าวปูยังจะได้เอาไหม เอาไหม เอามาเดี๋ยว
สองพันกว่า
อืมอืม เดี๋ยว
อ๋อใช่สแตนเลสไฟหนึ่งก็
ว่าที่นอนอยู่นั่นนะ
เจ็ดแปดร้อยแล้ว
จะนอนอยู่นั่นไหม
เออ ครับ
อืม
หกร้อยเจ็ดร้อยนี่แหละ
อื้อหือ
อืมลองลองพี่ลองให้ อันนี้มาหน่อย
อืมยอด
ครับครับ